กราบสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเคนจิ Channel นะครับ วันนี้จะพาคุณมาอยู่กับเกม Free Fire นะครับ ในโหมดของ สี่ วี สี่ นะครับ ตอนนี้ ก็มาดูกันนะครับว่าใน สี่ วี สี่ ตอนนี้ผมจะชนะได้ไหมนะครับ มาดูกันเลย นะครับ เริ่มต้นที่ว่าเปิดขึ้นมาทางมุมด้านซ้ายนะครับ ผมคือตอนนี้ผมกำลังจะยิงเขาทางด้านขวานะครับ แต่ว่าด้านซ้ายมีคนปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ทำให้ผมล้มลงไปนะครับและเพื่อนก็กำลังช่วยผมนะครับ และผมก็ โดนยิงล้มลงไปอีกนะครับ
First blood.
ในส่วนของเกมแรกนะครับ อ่า ผมก็ได้เป็นฝ่ายที่ชนะไปก่อนนะครับ แต่เรามาดูกันนะครับว่าในตอนนี้ ก็กลับมาเป็นสกอร์ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ เสมอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับว่าผมจะพลิกกลับมาชนะได้หรือไม่นะครับ เพื่อนๆผมบอกว่าให้เขายิงไปก่อน สามหนึ่ง เลยครับ แล้วเราค่อยกลับมาชนะให้ดูครับว่าเราจะทำได้หรือไม่ครับ เราก็มาดูกันในส่วนของเกมที่สามนะครับ ตอนนี้เสมอสกอร์เสมอกันอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็จะไปทางด้านขวานะครับ แล้วเราจะมาดูกันครับว่า เอาตอนนี้ผมติดครับ เพราะว่ายังปรับเกี่ยวกับการเล่นอยู่นะครับ อ่า ผมก็เปิดมาทางด้านขวานะครับ ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่นะครับ เก็บไปอีกหนึ่งนะครับ อ่า ตอนนี้ทีมของผมเหลือสองคนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งตรงกันข้าม ตอนนี้มีอยู่สามคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ปั๊มยาไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูกันนะครับว่า จะเป็น สามหนึ่ง อย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า แล้วก็มาถึงในวินาทีสำคัญที่ผม จะโดนยิงหรือว่ายิงได้หรือว่าเขาจะยิงผมนะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปในบ้านแล้วนะ และแล้วทีมผมก็โดนเขาเก็บไปจนได้นะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ สองหนึ่ง นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เพื่อนผมเริ่มฉุนเฉียวแล้วครับตอนนี้ เพื่อนบอกว่ายังไงเราต้องชนะให้ได้นะครับ ในเกมนี้ ใน ใน ในเกมที่เราจะมาลงแรงในตอนนี้นะครับ ใครนั่งไม่ระวังฉันจะตีหลังเธอนะ <laughs> โดนผมโดนเล่นแล้วครับ ด้านหลังครับ
Double kill. Triple
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ สามหนึ่ง แล้วนะครับ ตอนนี้ดูนะครับว่าทีมของผม ทั้งสี่นะครับ จะทำให้มันกลับมาเป็น สี่สาม และชนะไปในเกมนี้ได้หรือไม่ครับ ลองมาดูกันเลยครับ
First blood.
มาดูกันนะครับ ผมจะเก็บให้หมดเลยนะครับ ลองดู หรือไม่ก็เพื่อนๆก็ช่วยๆกันนะครับ เพราะว่าตา ตานี้ถ้าเราแพ้ก็ จะจบเกมไปเลยนะครับ แต่ดูว่าเพื่อนของเราจะกลับมาได้ไหมครับ ตอนนี้ทีมของเขาเราเป็น สองสาม แล้วนะครับ <laughs> ซึ่งผมไม่ได้อยู่ในนั้นเลย แล้วเราก็มาดูกันอีกนะครับว่า ในเกมนี้ผมจะเก็บได้ มาดูกันนะครับว่าสำหรับเกมนี้นะครับว่าผมจะเก็บ ไปได้บ้างหรือไม่นะครับ แล้วเราจะกลับมาเป็น สามสาม เพื่อจะเอาชนะ สี่สาม ได้หรือไม่ครับ
First blood. Double kill.
และเอาละครับ ตอนนี้ก็กลับมาเสมอกันที่ สามสาม แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในเกมนี้จะเป็นศึกที่จะตัดสินเกมแพ้ชนะแล้วนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้ในดาวอันนี้ไปนะครับ
First blood.
นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วเขาเหลือแค่สองครับ ตอนนี้เราเหลือ สามนะครับ ตอนนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะเก็บได้ไหม เก็บได้ไหม เก็บได้ไหม เก็บได้นะครับ โอ้โห ตอนนี้เหลือหนึ่งท่านแล้วนะครับ ฝั่งเขาล้มอยู่ครับ ตอนนี้เอาชนะไปเรียบร้อยนะครับ ตกลงทีมผมเป็นฝ่ายชนะครับ อ่า เรามาถ่ายรูปกันหน่อยครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ เยี่ยม ขอบคุณมากนะครับ หากคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ